เด็กสมัยนี้เนี่ยไม่รู้จักรักษากฎของโรงเรียน ผมเผ้ารุงรัง ถ้าไม่สวมชุดนักเรียนเนี่ยไม่รู้เลยนะว่ามีการศึกษา คุยอะไรกันฉันพูดอยู่เนี่ย ครูคะ เราไม่ได้ใช้ทรงผมในการเรียนนะคะ แต่เราใช้สมองและฝีมือ ไม่ใช่เหรอคะ หนูก็ไม่เห็นว่าการไว้ผมยาวมันจะกระทบอะไรกับการเรียนนี่คะ การไว้ผมยาวเนี่ยมันจะทำให้เซลล์สมองของเราลดลงเหรอคะ เห็นด้วยค่ะ ครูคะ แล้วถ้าหนูตัดผมตามระเบียบที่ครูบอกเนี่ย หนูจะเรียนเก่งขึ้นเหรอคะ ไม่รู้ล่ะ เธอจะเรียนเก่งขึ้นหรือแย่ลง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัน แต่เท่าที่รู้เนี่ย มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ไว้ผมยาวอะครูคะ นักเรียนห้องนี้ขอไว้ผมยาวทุกคนได้ไหมคะ ได้ได้สิ แต่ครูต้องไว้ผมสั้นนะคะ เพราะมีแต่คนโง่ที่ไว้ผมยาว ครูจะโง่ไม่ได้นะคะ เพราะครูเป็นคนสอน จ้า ได้จ้ะ ประมาณนี้ได้ไหมคะ